คำพูดสุดเจ็บจี๊ดนะคะของฟ้าชายชาร์ลส์นะคะรับสั่งกับเจ้าหญิงไดอาน่าค่ะคืนก่อนเสกสมรสนะคะโหเรียกว่าฟังปุ๊บเนี่ยเจ็บจี๊ดจริงๆค่ะโดยนางเพนนี่เทอร์ตันนะคะเป็นอดีตโหรหลวงค่ะเผยว่าเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์นะคะเจ้าฟ้าชายแห่งเวลส์ค่ะรับสั่งกับเจ้าหญิงไดอาน่าฟาเซชนะคะอดีตพระชายาผู้ล่วงลับค่ะในคืนก่อนวันพระราชพิธีเสกสมรสนะคะว่าพระองค์ค่ะไม่ได้รักเธอเลยนะคะโดยการเปิดเผยครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นนะคะในสารคดีค่ะเรื่องว่า The Diana Interview นะคะ Revenge of Princess ค่ะเป็นบทสัมภาษณ์ไดอาน่านะคะเงาแค้นของเจ้าหญิงค่ะที่ออกอากาศผ่านทางสถานีโทรทัศน์ ITV นะคะในสหราชอาณาจักรค่ะโดยอดีตโหรหลวงรายนี้นะคะเปิดเผยค่ะว่าตนนะคะถวายคำปรึกษาแก่เจ้าฟ้าชายชาร์ลส์ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2529 ค่ะและก็อ้างว่าเจ้าฟ้าชายแห่งเวลส์นะคะพระองค์นี้ค่ะเคยเผยกับตนนะคะถึงสาเหตุที่ทรงต้องรับสั่งเช่นนั้นกับนางไดอาน่าค่ะเป็นเพราะว่าไม่อยากให้อีกฝ่ายนะคะเข้าใจผิดว่าการเสกสมรสกับเธอนั้นเป็นเพราะว่ารักเธอจริงๆค่ะโดยนางเพนนีนะคะเล่าต่อไปค่ะว่าแต่การที่นางไดอาน่านะคะได้ยินเช่นนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าหัวใจสลายไม่น้อยค่ะและถึงกับนะคะไม่อยากจะเข้าพิธีเสกสมรสกันเลยทีเดียวพอเธอได้ยินนะคะแบบนั้นค่ะก็ไม่อยากจะเข้าพิธีเลยนะยังคิดด้วยซ้ำนะคะว่าจะไม่ไปร่วมงานซึ่งนางเพนนีค่ะก็เปิดเผยนะคะว่านายเจมส์ครอเทอร์สนะคะซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทของเจ้าหญิงไดอาน่าขณะที่ทำงานเป็นพี่เลี้ยงนะคะในกรุงลอนดอนค่ะก็เผยนะคะว่าตนจำได้ค่ะว่าเพื่อนสนิทของตนนะคะโกรธขึ้นเรื่อยๆค่ะจากสิ่งที่เกิดขึ้นและก็จากการที่คนในวังนะคะสนับสนุนความสัมพันธ์ระหว่างนางคามิล่าและก็เจ้าฟ้าชายชาร์ลส์ค่ะเธอโกรธมากๆนะคะจนอยากจะใช้ไม้เทนนิสค่ะทุบที่นอนนะคะอะไรแบบนั้นกันเลยนะซึ่งผมก็บอกเธอไปว่าฉันนะว่ายังมีวิธีที่จะแก้แค้นอีกเยอะทั้งนี้นะคะการหย่าร้างกันของเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์แล้วก็นางไดอาน่าค่ะสมบูรณ์อย่างเป็นทางการนะคะไปเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมค่ะปีพ.ศ. 2539 ค่ะซึ่งนี่ค่ะก็เป็นบทสัมภาษณ์นะคะจากส่วนหนึ่งของสารคดีค่ะ The Diana Interview นะคะซึ่งก็มีการเผยแพร่ใน ITV นะคะในสหราชอาณาจักรค่ะก็ขอขอบคุณนะคะข้อมูลจากสนุก .com ค่ะก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า